บอกว่าบิ๊กอะ เหมือนพี่ยาเลย รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นเลย
ขันคนบางเขากับว่าคนถือทาสกัน
นะ
ถือทาสถือทาสคือ
ไม่จริตเดียวกัน
ถูกชะตา
ถูกชะตาเดียวกันเพราะว่าเป็นคนที่คนจริงใจมันจะดูกันออก
ครับ ครับผม
นะ ดูกันมาตั้งนานแล้วในในในโทรศัพท์พี่ยาดูบิ๊กมานานแล้วพี่ยารู้สึกได้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้เป็นคนจริงใจ
ครับ
รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละใครจะชอบไม่ชอบก็ไม่รู้อะแต่ฉันเป็นคนแบบนี้ชอบไหม ชอบพี่ยาไหม ชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหม
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวร่วมร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันเนาะ
ได้ได้ได้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ไปอีก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ให้กับพี่ยาคนลุมด้วยนะครับ
ขอให้พี่ยาคนรุมมีความสุขนะครับเป่าเค้กเลยครับ อ่าเพิ่นใส่มือเพราะว่าเพิ่นไม่อยากให้น้ำไล่ฟุ้งเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวเค้กไปแจกต่อเออ นะครับผมวันนี้เค้กเยอะมากตอนนี้ร้านค้าร้านขายเราก็ขายดับขายดีแต่ว่าร้านพี่พี่ยาปิดแล้วเนาะ ฝั่งนู้นด้วยครับ
จัดการเลยเออ
อ่า เดี๋ยวให้พี่ยากล่าวอะไรกับวันนี้ทางลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี หน่อยครับ
โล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  อ่าพี่ยาก็ไม่ได้คือพี่ยาก็รู้สึกดีรู้สึกดีใจที่คนมาเยอะขนาดนี้
ครับ
พี่ยาก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะไม่รู้เลยว่าคนรักพี่ยาเยอะขนาดนี้ พี่ยาน่ะขอบคุณขอบคือตัวพี่ยาถามว่าอยากได้อะไรไหมไม่อยากได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าพี่ยาคิดว่าคนที่อยู่รอบๆข้างพี่ยาเนี่ยรักพี่ยาไม่ว่าครอบครัวดี เพื่อนดี ยูทูบเบอร์ก็รักพี่ยาแล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็มีคนรักพี่ยาเยอะขนาดนี้เกิดมาในชีวิตเนี่ย ถามว่า ไม่มีอะไรอยากได้แล้วเพราะได้มันมาหมดแล้ว
ครับ
แล้วชีวิตชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะทำเพื่อทุกคน
ครับ
จะทำต่อไปไอ้สิ่งที่เคยทำมา ความดีที่ทำมาเนี่ยมันส่งผลให้คนรักพี่ยามากมายขนาดนี้พี่ยาก็จะรักทุกคนตลอดไปแล้วก็จะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมต่อไปขอบคุณมาก รักทุกคนพี่ยารักทุกคนรักมากๆรักจนแบบว่าคือทุกคนอ่ะที่อยู่ตรงเนี้ยรักหมดเลยนะขอบคุณมากที่เป็นแม่ค้าที่ดีขอบคุณมาก
ครับ
ที่เป็นอะไรนะ ไม่รู้อะเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า อ่าลูกชายเป็นลูกชายหนึ่งคนของพี่ยานะ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณมากแม่นองแม่นองนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยงานวันเกิดครึ่งล้านแม่นองเป็นคนจัดให้นะวันนี้ขอบคุณมาก
ว้า
ครึ่งล้านนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณยูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างพี่ยามาตลอดระยะเวลา
ว สุดยอดมากครับ ครับ
เท่าไหร่นะพี่เอก
กี่ปีแล้วฮะ
หนึ่งปี อ่าแล้วก็คนก่อนๆหน้านี้ก็ห้าปี
หนึ่งปี ว้า
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่มาอยู่ที่โรงงานพี่ยาแล้วทำให้เราดัง
ว ครับ อืม
ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้า ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้า
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากๆพูดอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณมากขอบคุณสามี ขอบคุณ
สามีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน
ใช่ขอบคุณสามีที่ไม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 ่เขาไม่อยากออกมา
ครับ
เขาอายแต่จริงๆแล้วความความสำเร็จของพี่ยาเขาอยู่เบื้องหลังพี่ยาตลอดเลยขอบคุณครอบครัวขอบคุณพ่อขอบคุณแม่
ครับ
ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่เกิดมาบนโลกใบนี้ขอบคุณหมดเลยขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
มาถึงวันนี้ดีใจไหมครับพี่ยา
ดีใจมาก
เป็นวันที่เรานึกไม่ถึงเนาะจากแม่ค้าร้านเล็กๆครับ
พี่ยานึกไม่ถึง โอ้จากแม่ค้าไก่ทอดเนี่ย จากแม่ค้าไก่ทอดอันละสิบบาทอ่ะ
ครับ
นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีวันนี้
อืม
นึกไม่ถึงเลย จากแม่ค้าตัวเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งบ้านอยู่
ครับ
ไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับ
เออจนทุกวันนี้มีทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนพี่ยา
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆ เอฟ ซี ขอบคุณจริงๆขอบคุณพูดไม่ได้เลยนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวเราได้ชมคอนเสิร์ตรถแห่โตเกียวมิวสิกแน่นอนวันนี้
ใช่แล้ววัน
ยาวไปยาวไป
ยาวไปเลยฝนหยุดแล้วเล่นไปเลยเต็มที่
อ่า
เราจะอยู่กับบิ๊กเลยไหม
วันนี้
อยู่กับบิ๊กทั้งคืนเลยไหม
วันนี้ชมฟรีตลอดทั้งคืนเนาะ
ใช่
ศิลปินมากมายศิลปินโตเกียวมิว